เหยื่อแปลกๆ EP 3เอาเหยื่อทรงแนวตะขาบมาลองเล่นดูนะครับไม่รู้ว่าปลาจะกัดได้หรือไม่นะ action ของเหยื่อไม่ค่อยมีนะครับ อู้น้ำแตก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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหอยู่ดีวิ่งมาดูดข้างหน้าเลยนะครับเสร็จตะขาบนะครับอุ้ยกัดหางขาดไปแล้วนะกว่าจะได้กว่าจะโดนนะฮะโคตรยากนะสำหรับตัวนี้นะไอสัตว์นี่มึงจะรักกลัวอะไรนักหนาล่ะ
นี่คือเหยื่อแปลกๆที่ผมได้ซื้อมาลองเล่นดูครับเหยื่อยางที่หน้าตาทรงคล้ายๆกับตะขาบและในวันนี้ครับทุกท่านผมจะมาทำการลองเล่นมันดูนะครับว่าเหยื่อหน้าตาแบบนี้ทรงแปลกๆแบบนี้ action จะออกมาเป็นอย่างไรมันจะวัดปลาได้หรือไม่ปลามันจะกินหรือเปล่าของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ครับทุกท่าน
กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้ แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนายแจ็คพาเจ๊งอุ้ยหมอกลง ขยี้หัวนมไปทีนึงเดี๋ยวใช่ไหมล่ะ เหยื่อแปลกๆ EP 3สวัสดีนะฮะนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเหยื่อแปลกๆของเรากันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้นะผมทำการเอาเหยื่อตัวหนึ่งนะฮะมาลองเล่นอีกแล้วนะรูปทรงค่อนข้างจะพิลึกกึกกือแล้วก็น่าแปลกใจอัศจรรย์ใจจริงๆวันนี้เราอยู่กับเหยื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นทรงแบบตะขาบนะครับโอ้โห เหยื่อตะขาบมันจะกินได้หรือเปล่าปลามันจะกัดไหมมันจะต้องเล่นแบบใดนะฮะเอาเป็นว่า let's go นะวันนี้นะครับเอาเหยื่อทรงแนวตะขาบมาลองเล่นดูนะครับไม่รู้ว่าปลาจะกัดได้หรือไม่นะเดี๋ยววันนี้ลองเล่นเป็นสีขาวก่อนเลยนะ นี่นะเป็นทรงตะขาบแบบตีเตะคู่นะตะขาบหรือแมลงสาบก็ไม่รู้นะฮะก็วันนี้นะฮะสิ่งที่เราจะเล่นกันนะครับนั่นก็คือเราจะลองเล่นแบบแนว Texas rig นะครับนี่นะที่ผมทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเท็กซัสนี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะทุกท่านผมหายไปจากวงการเท็กซัสค่อนข้างจะนานเลยนะตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นแล้วนะฮะชุดที่ผมทำนะครับก็จะเป็นตะกั่วทองเหลืองนะครับนี่เป็นตะกั่วทองเหลืองแล้วก็ล็อกด้วย stopper 1ตัวนะครับเพื่อไว้ปรับตะกั่วนะฮะกับตัวเบ็ด 1O นะฮะ1ตัวนะฮะก็เบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าเหยื่อตัวนี้เท่าที่มองนะฮะปุ๊บลงมาอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับแนวเท็กซัสเนี่ยผมเนี่ยหายไปแบบโอ้โหนานจริงๆนะทุกท่านคือแบบไม่สนใจไม่เอาอะไรแล้วกับเท็กซัสมันเป็นท่าไม้ตายผมแล้วนะเท็กซัสอะคือแบบถ้าปลาไม่กัดจริงๆมันกัดยากในผมคว้าเท็กซัสเล่นเลยนะฮะก็ใส่ตะกั่วไป1ตัวนะครับเป็นขนาด 3.5 กรัมนะฮะวันนี้ก็ยังอยู่กับหมายดีหมายเดิมของเรานะฮะฝนเพิ่งตกไปด้วยนะเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าปลาจะกัดหรือเปล่านะผมกำลังอันนี้อยู่นะแบบ หวั่นๆอยู่นะฝนมันตกแล้วที่เนี่ยปลามันจะไม่ค่อยกัดนะครับ มันเล่นผิวน้ำได้นี่หว่า โอ้โหนะฮะ action ของเหยื่อไม่ค่อยมีนะครับเท่าที่ตีกลับมามันเหมือนแบบว่าเล่นยกยกยกมากกว่านะ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเท็กซัส ต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกเท็กซัสมันเป็นยังไงแล้วนะฮะถ้ากัดมาก็คงจะต้องแบบ ส่งนิดหน่อยนะ ดูดิฝนเพิ่งตกลงไปนะฮะเปียกเลยนะตอนนี้นะ เหมือนจะลงช้านะครับเหยื่อหรือน้ำมันตื้นวะ น้ำลงนะเนี่ย ไม่ได้มาหมายนี้แบบ สักระยะแล้วนะฮะ กูบอกเลย อึนอยู่ตอนนี้ไม่ได้เล่นเท็กซัสนานนะครับอึน บอกเลยว่าอึนมาก นะ ตอนนี้ผมเออละ วันนี้เอาคันมาก็เป็นคันเวทแข็งซะด้วยนะ คงต้องกอใต้น้ำอย่างเดียว ตอนแรกว่าจะกระโดดยกๆเว้ย ไปมามันเหยื่อมันแปลกๆแต่มันเป็นตีนคู่นะ เนี่ยมันมีตีนคู่ด้วยแต่ว่าตีน action มันไม่ออกเว้ยเพื่อนๆเท่าที่เล่นดูเนี่ย action มันไม่ออกนะ ตีนแบบเตะน้ำหรืออะไรเพราะตีนมันเล็กมากนะตัวนี้ ขึ้นอีกแล้วปลามันขึ้นดีนะแต่ไม่ยอมกัด ฝนตกนะอย่างที่ผมบอกนะที่นี่แล้วฝนตกปุ๊บอาการปลาไม่เอาอะไรเลยอะเหมือนที่เขาไม่เอามึงอะ
ทำเพื่ออะไร
โอ้โหกูว่าแม่งเริ่มยากแล้วเอาละทุกท่านตีตีไปนี่ไม่มีกวดไม่มีไล่ไม่มีอะไรเลยเริ่มหนักแล้วเอาแล้วเว้ยมันเล่นกูแล้ว ฝนตกนะเนี่ยเปียกเลยเนี่ยตอนนี้ทุกท่านผมขับรถมาก็ฝนตกปลาไม่ยอมกัดนะ ยุง ยุงเอาแล้วกูโดนยุงโถมแล้วโอ้ ยุงเริ่มมาแล้วว่ะ โอ้โหแล้วยุงที่นี่อย่างเยอะ โอ้โหยุงอันนี้ด้วยยุงป่าด้วยเจ็บกัด ไม่ไหวว่ะโอ้โหไม่โคตรเยอะเลย โอ้เยอะมากแม่งตอมเป็นแบบแมงวันเลยอะเต็มเลยอะโอ้โห กูจะตายเพราะยุงไงแหละเป็นไม่ได้นะเว้ยอีกรอบนึงเป็นไข้เลือดออกมา2 รอบแล้วเป็นอีกรอบนึงนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง น่าจะเดทเลย โอ้โหวันนี้ปลากัดยากเลยทุกท่าน กัดโคตรยากอะ ฝนตกปุ๊บเป็นงี้ทุกทีเลย มันจะไม่กัดจริงๆเหรอวะ แอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ขยับอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย เห็นขยับอยู่ เฮ้ยตัวเบ็ดเปิดอ่ะ เงียบเลยว่ะ ปลากัดครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่งมาแล้วไอ้สัตว์
อือหือ อือหืออู้น้ำแตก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอยู่ดีวิ่งมาดูด ข้างหน้าเลยนะครับ เคาะมาตั้งนานกว่าจะมาดูด นะฮะนี่เอ้ยมันอยู่นิ่งๆดินะฮะโอ้โห เรียบร้อยนะฮะหนึ่งแต้มตึงๆนะฮะกว่าจะได้กว่าจะโดน อ่ะ ขี้เขี่ยอยู่ใต้ล่างนะครับแล้วก็ โฉบเข้ามากัดเลยนะ แป๊บนึงผมไปเอาไอ้นั่นก่อนถ้ามันจะมากัดมันก็มาเร็วนะมันก็ฟุบฟับมากเลยนะป่าต้องเล่นใต้น้ำอย่างเดียว <laughs> นี่นะฮะปลาช่อน นะหนึ่งแต้มนะฮะสำหรับเหยื่อตะขาบนะฮะเสร็จตะขาบนะฮะอุ๊ยกัดหางขาดไปแล้วนะ นี่ขาตีนเตะนี่หายไปแล้วนะตัวนี้ แหม ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้กว่าจะโดนนะฮะโคตรยากนะสำหรับตัวนี้นะ เหยื่อตะขาบนะฮะโหตัวละคลิปก็พอแล้วมั้งเหยื่อแปลกๆเนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวนะ อ่ะไปทุกท่านตัวนี้เราก็จะปล่อยนะครับเพราะว่าเล็ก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 โพดนะครับมาแล้วเหยื่อตะขาบหนึ่งแต้ม ไม่ตึงไม่ตึงไอสัตว์ตัวเล็กๆนะกูนี่สแวดเลย ไป กว่าจะมานะแต่ละตัวไป ว่าไงกระท่อม มึงต้องการอะไรจากกูตูดมาตีหน่อย ตูดแน่นๆตูดแน่นๆครับทุกท่านตูดแน่นๆไม่ต้องกระโดดตีนมึงเปื้อนเปียกแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับกับเจ้าเหยื่อตะขาบนะฮะง่ายๆ EP สั้นๆแบบรวดเร็วรวบรัดนะครับสำหรับเจ้าเหยื่อแปลกๆนะวันนี้กับเหยื่อตะขาบนะครับมันมีหลายสีนะครับที่ผมซื้อมามันจะมีตัวเล็กด้วยนะซึ่งตัวเล็กนี่ผมคิดว่าแม่งเล็กเล็กโพดนะครับผมก็เลยเลือกเป็นสีขาวนะครับตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเกล็ดแดงนะครับที่ผมก็เลือกซื้อมาใช้เล่นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เลยลองเล่นเป็นตัวสีขาวดูนะครับขาวแบบเหลือบม่วงๆนะตัวนี้ที่ลองเล่นนะถือว่าใช้งานโอเคไหมมันก็ดีนะแต่อย่างที่ผมว่าคือเหยื่อมันไม่มี action นะครับเจ้าตัวนี้ที่ผมลองเล่นดูก็กลับมาก็แล้วนะมันก็ไม่ตีนะเพราะว่าขามันเล็กนะเล็ก เล็กโพดสรุปก็คือมันเป็นเหยื่อที่แบบว่าเล่นได้ผิวน้ำกอกลับมาเนิบๆนะครับ ไอ้นี่เขาเป็นอะไรมึงเป็นอะไร อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะชอบนะครับอย่าเลียหน้าไอสัตว์นี่มึงจะรักกูอะไรนักหนานะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเหยื่อแปลกๆฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญถ้าหากว่าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่นะฮะคือตอนนี้ผมบวชอยู่แน่นอนฮะเพราะคลิปนี้ถูกตั้งเวลาเอาไว้แล้วก็ตอนนี้คือกูหัวโลนอยู่นะไป ลากันก่อนนะผมไป